มีเรื่องอะไรให้เหลาอีกไหมเดี๋ยว นะครับ ข่าวที่ออกมานะครับที่ออกมานะฮะมีตำรวจเข้าไปถ่ายรูปในห้องน้ำผู้หญิงเอาชิบหายมึงเข้าไปถ่ายรูปในห้องน้ำผู้หญิงเข้าไปทำไมวะเนี่ย มีตำรวจนะครับขับรถตำรวจอันนี้คือข่าวนะผมกำลังอ่านหน้าข่าวนะ เข้าไปในห้องน้ำผู้หญิง นะครับเจอคนจริงก็แล้วละมึงผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ยอมสิครับออกมาถามถ่ายทำไมมาจากใครเป็นใครมาจากไหนแล้วขึ้นรถตำรวจบิดกุญแจรถกระทืบคันเร่งหนีไปเลยครับหนีไปเลย เข้าไปนะฮะเห็นบอกว่าเข้าไป ถ่ายรูปด้วยในห้องน้ำผู้หญิง เจ๊ก็ไม่เจ๊ก็เห็นแล้วฮะผู้หญิงคนนี้ก็เห็นแล้ว ไม่โอ้เห็นผิดสังเกตจะเข้ามาทำอะไรนะครับนะก็จับโทรศัพท์ได้ไลฟ์เลยครับไลฟ์เลยเป็นใครมาจากไหนโอ้นี่ภัยอันตรายนะ เป็นผู้หญิงนะในบางปั๊มนะผมจะบอกให้มันมืดจริงๆเวลาคุณเข้าไปใช้บริการเนี่ยคุณต้องเลือกปั๊มหน่อยถ้าไปปั๊มเอสโซปั๊มที่มันเปลี่ยวๆอย่าเข้าไปนะครับนี่คุณดูนะครับเนี่ยโจรในคราบเครื่องแบบเลยโจรในคราบตำรวจเลยตำรวจสน.ไหนยังไงสืบทราบกันหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยบุกถึงห้องน้ำผู้หญิงนะครับแล้วไปถ่ายรูปเขา ชิบหาย นี่ขนาดตำรวจยังหาความปลอดภัยยังไม่ได้เลยนะครับ ตำรวจยังหาความปลอดภัยไม่ได้เลย นั่นโอ้โหสังคมไทยเดี๋ยวนี้น่ากลัวนะ น่ากลัวนะฮะมีน้องสาวมีลูกสาวนะมีเพื่อนเป็นผู้หญิงมีลูกสาวมีหลานสาวนี่อันตรายนะครับไปไหนมาไหนคนเดียวเนี่ย แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยคนในเครื่องแบบเนี่ยตำรวจยังไว้ใจไม่ได้นะตำรวจต้องเนี่ยยังกลายมาเป็นโจรเองเนี่ยวันนี้เนี่ยนะฮะ ไอ้ห่ามันจะเชื่อใจอะไรใครไม่ได้เนี่ย สั่งสอบด่วนเนี่ยเห็นไหมนะสั่งสอบด่วนผู้หญิงก็หน้าตาดีแหละนะ สั่งสอบด่วนชื่อหมิวนะตามแอบถ่ายถึงห้องน้ำนะ เนี่ยเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกออนไลน์ในขณะนี้นะจากดาราสาวเอานี่เป็นดาราเหรอหมิวสิรินพัฒน์ กองตะการ นักแสดงสาวชื่อดังด้วยเอ้าเหรอเอาชิบหายกูตกข่าวเอานี่เป็นดาราด้วยเหรอ เอาเผากันแล้วนะที่สนามหลวงเผากันแล้วนะเดี๋ยวเข้าไปติดตามเดี๋ยวคุณเงาใต้เมฆนะ นะฮะ นะเนี่ยแอบถ่ายชิบหายวันที่6มีนาได้เข้าแจ้งความสน.พหลโยธินนะเหตุเกิดมาโอ้ดูดิฮะ ภาพข่าวมาชัดเจนด้วยโอ้รถตำรวจด้วยรถสายตรวจด้วยนะเนี่ย นะฮะต้องสั่งสอบด่วนแล้วครับไม่งั้นตำรวจด่างพร้อยเลยอย่างนี้นะฮะตำรวจด่างพร้อยเลย โอ้โหมึงเล่นกันล่อกันในห้องน้ำเลยเหรอวะเนี่ย นะความปลอดภัยหาไม่ได้เลยกับนะใครที่มีลูกสาวก็น่ากลัวแล้วครับโรงเรียนก็เหมือนกันนะแม่งส่งลูกสาวไปเรียนส่งลูกไปเรียนก็ไม่วายนะครับอาจารย์มาหัวงูใส่ นะกระทำชำเราเด็กล่อลวงเด็กเนี่ยครับมีลูกสาวเนี่ยต้อง ระมัดระวังดีๆเลยนะภัยใกล้ตัวมันเยอะแม้กระทั่งครูบาอาจารย์แม้กระทั่งเนี่ยตำรวจอยู่ในเครื่องแบบก็เป็นโจรแปลงร่างเป็นโจรกันหมด ไว้ใจใครไม่ได้นะครับสังคมเดี๋ยวนี้เนี่ยแม่งนะฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ นะฮะ มีข่าวอะไรอีกไหมเดี๋ยวนะฮะ อ่ะนะครับหอมปากหอมคอก็แล้วกันดาราช่อง7เนี่ยคุณตูนบอกคุณต้อมบอกชื่อคุณต้อมใช่ไหมดาราช่อง7เนี่ยผมตกข่าวอ๋อเป็นดาราเนาะ เขาก็สวยเนาะ มิน่าล่ะตำรวจตามจะบอกว่าไปอารักขาความปลอดภัยในห้องน้ำมันก็ไม่ใช่นะ ตำรวจเนี่ยไปอารักขาความปลอดภัยในห้องน้ำก็ไม่น่าใช่เนาะ โอ้เอากล้องถ่ายรูปไป นะแล้วห้องน้ำมันมืดที่สำคัญนะภาพข่าวมันออกมาคือห้องน้ำมันมืด นะ ก็ไปดูแลความปลอดภัยให้ดาราคนนี้ถึงในห้องน้ำ นะ เดี๋ยวนี้นะแล้วที่สำคัญน่ะคุณรู้ป่ะว่าทำไมตำรวจคนนี้เนี่ยถึงล่าถอยออกไปก็เพราะดาราสาวคนนี้ มีมีด นะป้องกันตัวเองนั้นทำไมมีมีดเนี่ยป่านนี้เสร็จไปแล้วในห้องน้ำเอาจริงๆ เสร็จไปแล้วในห้องน้ำ ถูกไหม แม่งตำรวจโอ้โหตำรวจหรือโจรเนี่ย น้องก็บอกว่าโชคดีที่แบบ นะพกมีดไปป้องกันตัว นะครับมันก็เลยปลอดภัยไปนี่ถ้าเป็นคนอื่นไม่เอามีดไม่มีอะไรมันก็จับล็อกมือล็อกเท้านะแล้วก็กระทำชำเราสุดท้ายก็ปิดปากบอกว่าอย่าไปนะฟ้องสวัสดีครับคุณปองลักษณ์เหรอฮะสวัสดีนะคือสุดท้ายมึงก็กระทำชำเราเขาเสร็จปิดปากเขาว่าอย่าไปแจ้งความเนี่ยมันชั่วมันเลวมันเหี้ยขนาดนี้แหละครับนี่ขนาดในเมืองนะไม่นับต่างจังหวัดนะเพราะฉะนั้นตำรวจอย่าอยู่ในคราบโจรนะครับตำรวจอย่าอยู่ในคราบโจรอย่าเป็นโจรเสียเองนะครับเพราะฉะนั้นฝากผบ.ตร.เนี่ยในส่วนตรงนี้เนี่ยคุณต้องหาตัวรุดหาตัวให้เร็วที่สุดและรีบจัดการนะสั่งเด้งไม่ต้องสั่งย้ายนะเพราะที่ผ่านมานะผบ.ตร.สั่งย้ายตลอดพวกเดียวกันสีเดียวกันแม่งเป็นตำรวจสั่งย้ายตลอดตำรวจดีผมย้ำนะมีเยอะมากๆแต่ตำรวจเหี้ยไม่กี่ตัวเนี่ยมันทำให้นะ นะสำนักงานตำรวจด่างพร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าสั่งย้ายผบ.ตร.เนี่ยนะครับต้องสั่งเด้งเลย เอาออกจากราชการไปเลย นะครับมันทำให้ตำรวจเนี่ยด่างพร้อยตำรวจดีเนี่ยเขาจะพลอยเสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้วย ประเด็นมันคืออย่างนั้น นะครับวันนี้ไม่เอานะฮะวันนี้ตะกะตรงนี้เนี่ยนะครับมึงอยู่ในคราบของตำรวจ เคารพบ้าง นะเครื่องแบบตำรวจเนี่ยเราต้องเคารพเราต้องให้เกียรติเครื่องแบบที่เราใส่เอาความเงี่ยนตัวเองเนี่ยนะฮะเอาความเงี่ยนกระหือรือตัวเองเอาความลามกจกกระเปรตตัวเองเนี่ยทิ้งไปซะ นะแล้วรักษานะความสงบของบ้านของเมืองนี่คือหน้าที่ไม่ใช่วันนี้แม่งเงี่ยนถึงขนาดเนี่ยอยู่ในเครื่องแบบมึงก็ยังไม่เว้น นะ ยังอยู่ในชั่วโมงราชการยังอยู่ในชั่วโมงปฏิบัติงานเนี่ยมึงก็ล่อเป็นโจรไปซะแล้วแล้วอย่างนี้เนี่ยจะให้ความเป็นธรรมประชาชนได้ยังไง ถูกไหม ชิบหายนะเสือกจะมาเป็นตำรวจ นะมึงไปเป็นโจรดีกว่านะเนี่ยอย่างนี้เนี่ยนะ ชิบหาย โอ้โหเนี่ยนึกถึงน้องสาวนึกถึงลูกนึกถึงหลานขึ้นมาทันทีเลยนะเจอเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยนะถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักพูดไม่รู้จักสู้ป่านี้เนี่ยนะครับเป็นเหยื่อนะไปเรียบร้อยแล้วเป็นเหยื่อมันไปเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยประชาชนจะหวังพึ่งใครวะกูถามจริงเหอะประชาชนจะหวังพึ่งใคร ถ้าไม่หวังพึ่งตำรวจเนี่ยตำรวจก็มารังแกประชาชน ถูกไหมผบ.ตร.นั่งซื่อบื้อไม่ได้นะเรื่องนี้เนี่ยนะครับนะผบ.ตร.นั่งซื่อบื้อไม่ได้ แล้วไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่ได้นะครับต้องรีบจัดการด่วนเลยเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องอุอาจเป็นอย่างมากเลยในสังคมไทยไม่ควรจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยนะครับต้องร่วมกันนะครับนำเสนอเรื่องราวอย่างนี้เนี่ยสู่สายตาประชาชนทั้งประเทศ นะเพราะว่าคนเหี้ยๆเนี่ยจะเอามาเป็นตำรวจเนี่ยจะเอามาทำพระแสงดาบเงาอะไรอ่ะถูกป่ะถ้าตำรวจดีอ่ะโอเคเราต้องสนับสนุนแต่ตำรวจเหี้ยเนี่ยแม่งต้องประนามนะครับต้องประนาม นะอย่าเอามันไว้เลยนะ กินภาษีประชาชนรับเงินเดือนรับเบี้ยหวัดรับเบี้ยหลวงประชาชนเหี้ยแม่งยังทำเรื่องอย่างนี้ได้เนี่ยผมว่ามันเลวชาตินะ อยู่ในคราบอยู่ในเครื่องแบบยังทำกันลงคอนะฮะ นะโอเคนะครับหอมปากหอมคอสมควรแก่เวลานะครับนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับเข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์หลายๆกลุ่มยิ่งดีเลยนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับนะสุดท้ายนี้ฝากไว้ด้วยนะครับนะครับสำหรับ Facebook Live ครั้งนี้นะครับแล้วก็มาเจอกับผมใน Facebook Live ครั้งหน้าวันนี้กราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ